สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ส่งกำลังใจให้กับน้องลีโอกันต่อไปอีกหนึ่งคิวงานปิดนะครับงานนี้น่าจะเป็นงานที่มีเกียรติพอสมควรแม่เพ็ญถึงกับต้องเตรียมรองเท้าคู่ใหม่ให้กับลูกชายเลยนะครับแต่จะเป็นงานอะไรที่ไหนเดี๋ยวแม่เดือนก็จะมีถ่ายให้ดูอย่างแน่นอนนะครับส่วนงานปิดเมื่อวานที่ขอนแก่นผ่านไปอย่างม่วนซื่นจากการโพสต์ของแม่เดือนเมื่อวานไปครบทีมเลยนะครับน้องแก้มพี่ซันน้องลีโอสำหรับวันนี้จะไปด้วยกันทั้ง3คนอีกหรือไม่ต้องรอการอัปเดตจากแม่เดือนอีกทีนะครับวันนี้ก็ขอให้น้องลีโอทีมงานที่ไปดูแลน้องพี่ซันหรือน้องแก้มถ้าไปด้วยกันก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและมีความสุขกับการทำงานในวันนี้นะครับส่วนเพลงคนของใจ cover เวอร์ชั่นของน้องลีโออธิปขยับความแรงขึ้นเรื่อยๆติด19มาแรงณเวลานี้ยอดวิวขยับขึ้นมาอยู่ที่ 91,817 การรับชมใกล้จะทะลุแสนแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญแม่เดือนยุ้งข้าวเรคคอร์ดและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ